ปฐมบทโนรา วัฒนธรรมแดนใต้ ร่ายรำ 12 ท่า โนราไทยโกอินเตอร์
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ เปิด 10 จังหวัดเด่นในปี 2568 นะครับ
เรื่องของโนโรไวรัสเราเตือนกันมาตลอดเลยนะคะว่ามันจะมาแล้วก็มาในช่วงหน้าหนาว
จริงครับ
21 ธันวาคมของทุกปีจะมีปรากฏการณ์สำคัญเกิดขึ้นบนโลกอีกแล้ว คุณผู้ชมพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงหรือยัง
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับผมวันนี้อยู่กับผมปอนบและคุณปุ๊พัชรินพรนาทองบอจรัสในรายการ
310 องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการนะคะ
360องศานิวโชว์ ใช่ครับผมที่สำคัญโชว์แล้วยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการแบบนี้เล
นี่ค่ะความภาคภูมิใจของทุกโชว์ที่มาโชว์ในรายการนะคะกรอบเงินสุดปังพลังฮอตและกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ย ครับ ถูกต้องครับผมมาลุ้นกันเลยว่าวันนี้เนี่ย
ใช
โชว์ของเรานะครับผมมาจากภาคใต้จังหวัดพัทลุงกันเลยเป็นเรื่องของการแสดงโนรา
่ ค่ะซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของโนราเลยนะคะและน้องๆนะคะก็คือมารำตัวอ่อนเนี่ยคือเป็นน้องๆจิ๋วๆเลยนะ
อายุเพียงแค่ 10 ถึง 12 ปีเท่านั้น
ใช่ค่ะ
จะมาโชว์ 12 ท่ายากในรายการเราครับ
แน่นอนค่ะต้องชมกันนะคะว่าโนราเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะแบบนี้นี่คือ
ใช่ครับผม
ต้องติดตามกันเลยค่ะรวมทั้งที่มาของท่าทั้ง12ท่าด้วยนะคะวันนี้ท่านอาจารย์คงตื่นเต้นอยากรู้เหมือนกันนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทักทายอาจารย์สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนไทยทุกคนภูมิใจอย่างมากครับที่โนราเป็นมรดกโลก แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบครับว่าโนรานั้นมีต้นกำเนิดมาจากอะไร ผมเองก็ตื่นเต้นครับ และก็อยากรู้เหมือนกัน พร้อมกับท่านผู้ชมทุกท่าน และพร้อมตัดสินแล้วครับ
โอ้ยอดใจ่ไว้แป๊บเดียวนะครับผมเพราะว่า
นี ค่ะ
News Update ของเราในวันนี้ก็มีเรื่องของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับเขาเปิด 10 จังหวัดที่เด่นๆในปี 68 กรุงเทพเนี่ยครองแชมป์เลยครับ
แล้วที่เหลือคือจังหวัดอะไรบ้างต้องมาดูกันนะคะสำหรับรักสุขภาพ
ต้องรอติดตาม
360 องศาวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆเลยค่ะมันมาถึงไทยแล้วนะคะโนโรไวรัสค่ะตอนนี้มีการระบาดกันนะคะเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วที่จังหวัดระยองต้องมาติดตามกันค่ะ
ครับ ใช่ครับส่วน 360 องศาซุปตารักโลกนะครับเตรียมเลยครับโลกเปลี่ยน 21 ธันวาคมนี้จะเป็นเรื่องของอะไรต้องจับตาดูเลยนะครับผม
โอ้ ค่ะพี่แซครออยู่นะคะค่ะ
ถูกต้องครับแต่ตอนนี้โชว์ของเราพร้อมแล้วอาจารย์ก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับผมและน้องๆพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับโชว์นี้ครับเล่าขานตำนาน 12 ท่าเทพเทวานิมิตกับช่วง 360 องศาซ่าแซ่บโชว์
310 องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
หลับสนิทปิดสมัยในคืนนั้นบังเกิดอัศจรรย์ฝันเห็นเทวา เห็นเทวาเอ๋ยเชิงเอ๋ยพอเทพสิงห์อนก้าวควันนวลทองโซดนายรำรอง12ตาเอ๋ย12ตาเอ๋ยเชิงเอ๋ย ตาที่หนึ่งตาเทพ ปานม ตาที่สองรำพรมสีนา ตาที่สามแม่ลายกานก มายืนยายยกแยกตา ตาที่สี่สอดซอยนามาลา ตาที่อาบาลาเพียงไหล ตาที่อกรำตา ดอกบัวตูม ตาที่เจ็ดบัวเยี่ยมแปดบัวบานแซมบัง ใบ ตาที่เก้าแมงมุม จับ ยาย ท่าที่10พิสมัยเรียงมอน ท่า11รำตาเข้าควาย รำตามแบบลายแต่ก่อน ท่า12รำตา ที่นอนแล้วคอยรำไว้แล้วสาว
โอ้โห สุดยอดอลังการสวยงามมากๆชอบท่าจบเมื่อกี้กับองค์รวมนะคะ
โอ้โหสุดยอด ตัวอ่อนมาก <laughs> จริง สุดยอดเลยนะครับแต่ละคน
ทั้งหมดนี้คือ 12 ท่าเทพเทวานิมิตนะคะเป็นการแสดงที่สุดยอดมากๆค่ะ310 องศานิวโชว์ของเรานะคะขอต้อนรับน้องน้ำมนต์น้องน้ำขิงน้องน้ำอิงน้องลูกน้ำน้องฟ้าใสน้องปลายฟ้าน้องโปรดน้องปิ่นน้องไอซ์แล้วก็น้องแตงนะคะจากโรงเรียนบ้านท่าแควันครู 2500 จังหวัดพัทลุงเย
สวัสดีคร้ับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยงามมากๆครับแต่ละท่าเมื่อกี้ได้นับกันไปหรือเปล่า
ตัวอ่อนสุดๆ แต่ครบแน่นอน 12 ท่า
ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟเลยครับ
ค่ะ
งดงามจริงๆครับขอให้คำคมวรรคทองว่าปฐมบทโนรา วัฒนธรรมแดนใต้ร่ายรำ12ท่าโนราไทยโกอินเตอร์
นี่คำคมวรรคทองของเรานะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันถึงที่มาที่ไปตำนานของโนราแล้วก็โชว์นี้ด้วยนะครับผมพักสักครู่เดียวกลับมาเจอกันกับ360องศาทอล์กโชว์
ใช่ค่ะ ค่ะ ทอล์กโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ 310 องศานิวโชว์และช่วงนี้ 310 องศาทอล์กโชว์นะคะ เราอยู่กับโชว์เล่าขานตำนาน 12 ท่าเทพเทวานิมิตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของท่ารำโนรานั่นเองค่ะ จากโรงเรียนบ้านท่าแควันครู 2500 จังหวัดพัทลุงนะคะ และตอนนี้เราจะมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะโดยผู้ที่มาสนทนากับเราค่ะ
ครับผม
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ บ้านท่าแควันครู 2500 ผู้อำนวยการชมขวัญขุนวิเศษค่ะคุณครูนัทหงฤทธิเรือง
ครับ
คุณครูอนุพงษ์หนูเกื้อ และก็น้องโปรดน้องฟ้าใสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โฮโชว์เมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวที่เหลือเรามาสมทบกันตอนท้ายมาลุ้นกันว่าจะได้สุดปังหรือซูเปอร์นะ แต่ว่าตอนนี้มาถามเรื่องโชว์นี้กันดีกว่า
ถูกต้องครับผมเรื่องของจุดเด่นแล้วก็ที่มาที่ไปของโชว์โชว์นี้มาจากยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับจุดเด่นก็เดี๋ยวขอพูดถึงของที่มาก่อนนะครับที่มา
ครับ
อืม
เนี่ยในการแสดงชุดนี้นะครับก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากการแสดงโนราของจังหวัดพัทลุงนะครับเพราะว่า
ครับผม
ค่ะ
จุดกำเนิดเนี่ยเขาเชื่อกันว่าอยู่ที่จังหวัดพัทลุง
อืม
นะครับก็เลยหยิบยกในการรำ12 ท่ามาเชื่อมโยงให้เกี่ยวกับตำนานความเป็นมาของโนรา
อืม
ว่าความเป็นมาของโนราเนี่ยท่ารำเนี่ยเกิดมายังไงก็มาเล่าขานในการแสดงของชุดนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุดนี้ครับผม
ครับ
เมื่อกี้คือมีตั้งแต่ช่วงแรกมาจนถึงช่วงท้ายนี่แบ่งเป็นยังไงคะว่าที่มาเป็นยังไงค่ะ
โดยการแสดงเนี่ยครับก็จะแบ่งออกเป็น3 part ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อืม
part แรกเนี่ยก็จะกล่าวถึงของนางนวลทองสำลีนะครับที่เขา
ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าอยู่ในจังหวัดพัทลุงในเมื่อก่อน
ครับ
นะครับพอช่วงที่2ก็จะเล่าถึงเทพนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเทพสิงหร
เทพที่มา ครับ
นะครับมาเข้าฝันว่าท่ารำเนี่ยต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงที่3ก็มาสื่อให้เห็นถึงการร่ายรำความสนุกสนานครับผมโดย
อ๋อค่ะ
อืม
จุดเด่นของการแสดงชุดนี้ก็จะสื่อให้เห็นถึงท่ารำโนราและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการแสดงโนราตัวอ่อนครับคือเป็นการ
ค่ะ อา
อา
โชว์กายกรรมมีท่าสะพานโค้งมีท่าขี้หนอนนะครับ
ใช่เมื่อกี้
ซึ่งดูแบบโอ้โฮน้องๆอายุ10-12ปีแค่นั้น
เก่งมากเลย แสดง
ใช่ครับ
เองแต่
ว่าฝึก
ผม
แบบฝึก
มาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ฝึกมาตั้งแต่เด็กบางคนก็ฝึกมาตั้งแต่อนุบาลครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
หรือว่าเวลาสั้นๆก็แค่2 เดือนครับผม
ค่ะแบบนี้นี่ความยากง่ายของท่าทั้ง12ท่านี่ครูอ้อยคะเป็นยังไงบ้าง
เออ
ค่ะ
คะ
ความยากง่ายของท่ารำนะคะคือคุณครูเนี่ย ได้ให้ท่ามาตรฐานให้กับนักเรียนแล้วซึ่งนักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถจดจำท่ารำได้ค่ะแต่ว่าความยากคือตอนที่ซ้อมอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ต้องใช้ความแข็งแรงแล้วก็ความพยายามความอดทนนะคะต้องให้กำลังใจนักเรียนเยอะๆอะค่ะ
ใช่ เพราะว่าบางท่ามันต้องใช้ทั้งกล้ามเนื้อทั้งแบบเออ
ใช่ค่ะ ใช่ บางคนก็ร้องไห้แล้วก็ลาออกไป้เลยอะ
โอ
อ๋อก็มีเหมือนกันเหรออ๋อ
ค่ะ ค่ะเหมือนกันแต่ว่าเขารำ12ท่าได้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่สวยเหมือนคนอื่นแต่เขาจดจำท่ารำได้อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนทุกคนต้องมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงด้วย
ครับ อืม ครับผม อืมความอดทน
ค่ะ
ค่ะความอดทนด้วยแล้วก็กำลังใจจากผู้ปกครองจากคุณครูที่ฝึกสอนนะคะ
เนาะ ครับผม
และสำหรับท่าทั้ง12ท่าเป็นท่าพื้นฐานของโนราเลยใช่ไหมคะ
เป็นท่าพื้นฐานของโนราครับว่าทุกคนจะต้องที่ฝึกหัดโนราจะต้องรำได้ครับ
อ
อ๋
เปรียบเสมือน
า
อสำคัญ
เป็นท่าครูครับ ถ้าครู
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ก็จะมีการร้องด้วยท่าที่หนึ่งท่าที่สองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบอกว่าแต่ละ
ใช่ใช่ครับ
นี่พี่ปอใส่รายละเอียดมากนะตั้งใจดูโชว์มากเมื่อกี้
ท่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> เพราะว่า นั่งฟังไงว่าโอ้นี่เขาบอกว่าท่าที่หนึ่งคืออย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้องค่ะแบบ
ครับผม แล้วในนามโรงเรียนครับอยากจะส่งเสริมผมว่ามันน่าแบบน่าผลักดันให้
ค่ะ
ค่ะ
น้องๆแบบได้คนได้เห็นเยอะๆอย่างเงี้ยทางเรามีวิธีการส่งเสริมยังไงบ้างครับ
ก็คือตามที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนราเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะคะ
อืม
แล้วโรงเรียนเราอยู่ในถิ่นกำเนิดโนราอยู่แล้ว ก็ได้ส่งเสริมเด็กว่าการที่จะสืบทอดโนราให้คงอยู่ได้อย่างตลอดกาลอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะต้องให้เด็กเนี่ยได้สัมผัสกับประสบการณ์ในศิลปะแขนงนี้ด้วยตัวของเขาเอง
อืม
ประกอบกับว่าโรงเรียนบ้านแล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยก็ส่งเสริมสนับสนุนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงภายใต้การบริหารงานของนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกอบจ.พัทลุงนะคะท่านก็มีนโยบายให้นักเรียนในโรงเรียนในสังกัดเนี่ยสามารถรำโนราทั้ง
ครับ
12 ท่าได้ทุกคน
อื ม
ก็โรงเรียนก็ส่งเสริมโดยการออกแบบให้นักเรียนเนี่ยค่ะได้ออกกำลังกายตอนเช้าด้วยท่ารำโนรา
โอ๊ยน่ารัก
โอ้ดี
ทั้ง
มาก
จังเลยวัฒนธรรมก็
12 ท่า
กิจกรรมเคารพ
จะอยู่
ค่ะ
ธงชาติเลย
ใช่ค่ะใช่ตอน
อ๋อ
ศิลปวัฒนธรรมเราก็จะคงอยู่สืบไป
เช้าค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆเนาะ
จึงเป็นความภาคภูมิใจว่าเด็กเด็กตัวเล็กๆเหล่านี้
ดีจังเลยค่ะ ค่ะ
เขามีส่วนร่วมในการสืบทอดแล้วก็ผลักดันมรดกอันล้ำค่าของบรรพชนเขาอะนะคะให้ก้าวไปสู่ความเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติในปัจจุบันค่ะ
อืม ใช่สุดยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟัง
ค่ะ ซึ่งไม่ใช่ค่ะซึ่งไม่เพียงแค่ท่ารำน้องๆมีส่วนร่วมกับการแสดงด้วยนะคะมีอะไรบ้างคะน้องโปรดคะ
น้องๆสองคน
ค่ะ ในวันนี้พวกหนูมีผลิตภัณฑ์มโนรามาฝากพิธีกรทุกท่านค่ะ
อุ๊ย
โอ้โฮน่ารักจัง <chuckles> มีของฝากด้วย
อุ๊ยได้ของฝากด้วย
ค่ะ
แต่ว่าต้องออกตัวก่อนนะคะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการตัดสินไหนมีอะไรคะตื่นเต้นมากเลยอยากเห็น
<laughs>
วันนี้เป็นสร้อยคอลูกปัดมโนราค่ะ
ครับ โอ้ยมาเลยค่ะ
นี่ไงขอดูหน่อยได้ไหมครับนี่ขอบคุณมากเลยครับน้องโปรด
พี่ปอเอามาเลยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปอโชว์ให้พี่ปุ๊หนึ่ง
นี่แล้วก็มีของพี่ปุ๊ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งคู่ก่อน
ให้ดูตรงนู้นก่อนก็ได้ค่ะ
สวยงามมากนะครับผม
โอ้ยสวยมาก
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของจังหวัดเลย
อย่าบอกว่าน้องทำเอง
ทำเองหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ค่ะแต่ว่าที่โรงเรียนก็มีการ
อ๋อตกใจเลย
ก็มีการ
อ๋อมีการ
สอนค่ะ
สอน
สอน แต่ก็ต้องก็เคยทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบบนี้ก็คือน่ารักมากก็คือทางโรงเรียนก็คือส่งเสริมทั้งเรื่องท่ารำแล้วก็เรื่องของชุดด้วยเป็นการสืบสานแบบครบองค์เลย
ใช่ครับ ครับผม
สุดยอดมากๆค่ะ
อีกคนนึงเป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะหน่วยก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาถ่ายทอดวัฒนธรรมการรำมโนราของภาคใต้ให้ครับ
อืม
ทุกคนทั่วประเทศให้รับชมกันค่ะขอบคุณค่ะ
นี่น่ารักมากเลยเป็น
โอ้โห มาเป็นภาษาใต้เลยน่ารักมากเลยค่ะ
ภาษาใต้ด้วยนะครับ แบบนี้อยากจะฟังคำตัดสินแล้วครับผมแต่ว่าก่อน้อื่นนะครับขอให้อาจารย์ก๊อฟขยายคำคมวรรคทองครับปฐมบทโนราวัฒนธรรมแดนใต้ร่ายรำ12ท่าโนราไทยโกอินเตอร์ให้ขยายคำคมวรรคทองเรื่องถึงตัดสินโชว์นี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
โอ
หลายคนที่ชื่นชอบ รำโนราแห่งแดนใต้ อาจจะเหมือนผมนะครับ ไม่ทราบว่าต้นกำเนิดของโนรามาจากอะไร ตามตำนานนั้นเล่าว่า พ่อขุนศรีสัทธาครับ ซึ่งเป็นครูต้นของโนรา ซึ่งมีรูปปั้นอยู่ที่วัดท่าแค จังหวัดพัทลุงนะครับ ตรงจุดนี้เองเนี่ยนะครับ พระราชมารดาของพ่อขุนศรีสัทธาคือพระนางนวลทองสำลีนั้น ได้มีนิมิตครับ มีนิมิตว่ามีเทพมาร่ายรำท่าทั้งหมด 12 ท่า เมื่อตื่นบรรทมขึ้นมาแล้ว ก็จึงนำท่าเหล่านั้นมาประดิษฐ์คิดค้นเป็นท่ารำโนราครับ และเมื่อพ่อขุนศรีสัทธานั้นได้เดินทางกลับบ้านกลับเมือง ก็ใช้ท่ารำนี้ให้กับกษัตริย์ ซึ่งเป็น นะครับตาของพ่อขุนศรีสัทธาเห็นแล้วก็เลยให้เป็นครูหลวงในการสอนเรื่องโนรา โชว์ชุดนี้เล่าเรื่องชัดเจน มีท่ารำที่ชัดเจน และนำมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของไทย ก็คือโนรามาคิดค้นท่ารำและแสดงได้อย่างเหมาะเจาะ ทั้งเสียงดนตรี ทั้งท่ารำและก็การแต่งกายถือว่าครบถ้วนครบเครื่องครับ ที่สำคัญแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาคใต้และจังหวัดพัทลุง โดยปกตินะครับนักท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงนั้นมีเกือบ 2 ล้านคน มีรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 4,000 กว่าล้านบาท และถ้าหมายรวมถึงภาคใต้ที่มีการรำโนราโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวภาคใต้จะมีอยู่ประมาณ 16 ถึง 18 ล้านคน และสร้างรายได้ได้นะครับเกือบ 1 ล้านล้านบาท แน่นอนครับว่าโชว์ชุดนี้นอกจากสืบสานวัฒนธรรมโนราที่ดีแล้ว ยังเป็นโชว์ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ได้อะไร
มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
มาเลยนะคะ น้องๆที่เหลือมาลุ้นด้วยกันเลยค่ะ มาเลยน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้
เล่าขานตำนาน 12ท่า
น้องตัวจิ๋วเลยนะคะ 10 ถึง 12 ขวบนะคะ
จะได้อะไรไปนะฮะ
สามารถรำโนราตัวอ่อนได้ขนาดนี้กับการบอกเล่าเรื่องราวเล่าขานตำนาน 12 ท่าเทพเทวานิมิตจากโรงเรียนบ้านท่าแค วันครู 2500 จังหวัดพัทลุงได้อะไรคะท่านอาจารย์คะเอาลุ้นกันเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
เย้ ยินดีด้วยนะครับผม ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางเราไปเลยกรอบทองเลยนะครับ
ค่ะ เป็นตัวแทนท่านอาจารย์กอบได้มอบให้กับทางโรงเรียนนะคะโรงเรียนบ้านท่าแควันครู 2500 จังหวัดพัทลุงวันนี้มาบอกเล่าขานตำนาน 12 ท่าเทพเทวานิมิตได้ไปเลยค่ะเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับพักสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อกับ News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ 310 องศานิวโชว์และช่วงนี้ News Update ค่ะ
ครับผมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับเปิด 10 จังหวัดเด่นในปี 2568 นะครับกรุงเทพครองแชมป์เลยครับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับแล้วก็ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเปิดเผยว่าจังหวัดเด่น 10 จังหวัดในปี 68 นั้นได้รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับผมแล้วก็พบว่า 10 อันดับเนี่ยก็คือกรุงเทพมหานครครองแชมป์คะแนนรวม
ค่ะ
99.9 เลยนะครับโดยมีแนวโน้มเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งในปี
โอ้โห
68 นี้นะครับเพราะว่ามีการขยายตัวของ e-commerce แล้วก็บริการดิจิทัลด้วยครับ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะอันดับ2ถึง10นะคะก็คือจังหวัดสมุทรปราการชลบุรีนนทบุรีปทุมธานีระยองสมุทรสาครฉะเชิงเทราและก็ปราจีนบุรีตามลำดับค่ะซึ่งการจัดอันดับนี้นะคะก็พิจารณาจาก3องค์ประกอบหลักก็คือความเด่นทางด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมแล้วก็บริการนั่นเองค่ะ
ครับผมและนี่คือ News Update ของเราในวันนี้ครับส่วนเรื่องสุขภาพวันนี้มาแล้วครับโนโรไวรัสครับผมอันตรายถึงชีวิตเดี๋ยวพี่ปุ๊จะมาอัปเดตกันกับช่วงรักสุขภาพ
ใช่ค่ะ 310 องศาไปกันเลยค่ะ
360 องศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
อยู่กับ 360 องศานิวโชว์ครับช่วงนี้รักสุขภาพ
มา ค่ะ
360 องศาครับ
310 องศาค่ะมากันเร็วๆเลยนะคะเรื่องของโนโรไวรัสเราเตือนกันมาตลอดเลยนะคะว่ามันจะมาแล้วก็มาในช่วงหน้าหนาวเด็กผู้สูงอายุผู้มีภูมิคุ้มกันต่ำก็คือเสี่ยงมากๆและตอนนี้อันตรายถึงชีวิตแล้วด้วยนะคะเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดระยองค่ะอำเภอแกลงนะคะมี 2โรงเรียนค่ะบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งมีทั้งคุณครูมีนักเรียนด้วยนะคะมีผู้ป่วยรวมแล้ว
จริงครับ ครับ ครับ
1,436 รายเลยที่ติดเชื้อโนโรไวรัสค่ะซึ่งเป็นเชื้อที่ติดต่อจากคนสู่คนจากการสัมผัสทางอาหารน้ำดื่มอากาศหรือว่าการสัมผัสแบบว่ามันสัมผัสแตะตัวกันแบบนี้หรือว่าการหายใจเป็นต้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเกิดเหตุแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีกีฬาสี
โอ้โหเยอะมาก โอ้โห อ๋อ
มีกีฬาสีแล้วก็คาดว่ามาจากน้ำแล้วก็น้ำแข็งด้วยค่ะ
บางทีอาจจะทานร่วมกัน
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องระวังมากๆซึ่งตรงนี้เนี่ยอาการและความรุนแรงของโรคนี้นะคะก็คือมีทั้งมีการถ่ายเหลวเป็นน้ำนะคะปวดท้องนะคะคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะมีไข้ต่ำๆปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็อ่อนเพลียนะคะซึ่งอาการแสดงภายใน 24-48 ชั่วโมงก็คือ 1-2 วันหลังที่รับเชื้อนะคะซึ่งก็อยู่นานถึงตั้ง
ครับผม
2-3 วัน เวลามันอยู่นานแบบนี้คือมันสามารถที่จะติดต่อออกไปได้เพราะฉะนั้นต้องเลี่ยงนะคะพี่ปอคะป้องกันตัวเองค่ะ
อืม ใช่ครับผม ป้องกันตัวเองนะครับก็มีหลายอย่างเลยนะครับผมแล้วก็คือทานอาหารปรุงสุกใหม่ล้างผักผลไม้ให้สะอาดนะครับล้างมืออันนี้สำคัญแล้วก็หลีกเลี่ยงน้ำดื่มที่ไม่สะอาดนั่นเองครับนี่ก็คือวิธีการป้องกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเตือนกันนะคะค่ะ
ครับผมนี่คือรักสุขภาพ360องศานะครับผมส่วนช่วงนี้ครับ21 ธันวาคมนี้อะไรเปลี่ยนพี่แซคจะมาเล่าให้ฟังครับกับช่วง360องศาซุปตารักโลก
ซุปตารักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน 360 องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ 21 ธันวาคมของทุกปีจะมีปรากฏการณ์สำคัญเกิดขึ้นบนโลกอีกแล้วคุณผู้ชมพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงหรือยัง ทุกวันที่ 21 ธันวาคม โลกจะเอียงแกนทางซีกโลกใต้เข้าหาดวงอาทิตย์มากที่สุดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลคือประเทศทางซีกโลกใต้จะเข้าสู่ฤดูร้อน ส่วนประเทศทางซีกโลกเหนือจะเข้าสู่ฤดูหนาวโดยสมบูรณ์ ช่วงเวลากลางคืนของคนทางซีกโลกเหนือก็จะยาวนานที่สุดแห่งปี และกลางวันจะสั้นที่สุด ส่วนซีกโลกใต้จะตรงกันข้าม คือมีกลางวันยาวนานที่สุด และกลางคืนที่สั้นที่สุดแห่งปี เราเรียกวันที่ 21 ธันวาคมนี้ว่าวันเหมายัน หรือ Winter Solstice คนบนโลกจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกเฉียงใต้สุด ไปตกทางตะวันตกเฉียงใต้สุดด้วย ภาษาชาวบ้านเรียกว่าตะวันอ้อมข้าว และนับจากนี้จึงเข้าสู่ช่วงเวลาจับตาความเปลี่ยนแปลงของฤดูหนาวในบ้านเราครับ คือชัดเจนว่าโอกาสลุ้นหนาวเย็นแรงๆจะอยู่ในช่วงจากนี้ถึงเดือนหน้าจับตาอากาศหนาวระดับเลขตัวเดียวในพื้นราบและอุณหภูมิต่ำที่สุดในแต่ละที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมด้วยซึ่งจะทำให้เราต้องติดตามว่าฤดูหนาวปีนี้จะหนาวกว่าปีที่แล้วแบบที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ สำหรับภาคใต้ก็จับตาเช่นกันเพราะฟ้าฝนคลื่นลมที่เคยหนักๆรุนแรงจะมีแนวโน้มลดลงเตรียมกลับมาสดใสตั้งแต่หลังปีใหม่ไปนะครับ การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับการดำเนินชีวิตรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับและนี่คือ300 องศาซุปตารักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซคค่ะ
ครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กับโรงเรียนบ้านท่าแควันครู 2500 จากจังหวัดพัทลุงวันนี้ได้ไปเลยครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเย
และกลับมาพบกันใหม่ครับผมกับรายการ
่
300 องศานิวโชว์วันนี้สวัสดีครับ
310 องศานิวโชว์ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย